เฮ้ย
พอได้แล้วผู้กอง
แก เพนนี่
ใช่ ฉันเอง
แล้วทำไมพวกแกใส่ชุดแบบนี้เนี่ย
เพื่อการพรางตัว และตอนนี้เนี่ย ฉันก็คิดออกแล้วว่า จะเข้าไปที่ค่ายของนายพลอูท่านยังไง
อ๋อ แสดงว่าสองคนเมื่อกี้ที่ฉันเห็นเนี่ยแสดงว่าแก
อืมไอ้เมคา อย่าหาทำ
นิดเดียวก็ไม่ได้ ทหารเยอะขนาดนี้ จะเข้าไปไงวะเพื่อน
ได้สิ มา เดี๋ยวจะทำให้ดู
เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่เอาแผนนี้
มันไม่มีทางเลือก หรือว่า ต้องทำให้แกหมดสติก่อน เอาไง
โอเคโอเคเพื่อเพื่อนเนี่ยน้อยกว่านี้ได้ไงวะ ไป
เชิญเลยครับ ท่านกำลังแต่งตัวอยู่
ท่านพ่อ โอ้โหท่านพ่อ แต่งตัวเต็มยศเราจะไปไหนเนี่ย
วันนี้พ่อมีแขกจากต่างประเทศมาพบ เรื่องนี้ไปไงมาไง มาหาพ่อได้วันนี้
เมื่อคืนข้าโดนถล่ม
ฝีมือใคร
ไอ้จอบีกับพวกตำรวจไทย
สงสัยต้องล้างบางกันหน่อยละมั้งไอ้พวกนี้
ดูจากแผนที่แล้วเราห่างจากค่ายนายพลอู่ท่านประมาณกิโลกว่า
แล้วเราจะเอายังไงต่อ
คงต้องซ่อนรถไว้ที่นี่แล้วเดินเท้าเข้าไป จากนั้นก็หาจังหวะชิงตัวในพลอูท่านกับจามานออกมา
พูดเหมือนง่าย
ยากกว่านี้ฉันก็ผ่านมาไปรีบไป
ตกลงฉันเป็นครูหรือเป็นวันเดอร์วูแมนกันแน่เนี่ย
แล้วคุณไม่ใช่เป็นแฟนผมเหรอ
ไม่ใช่เวลาไหมคิมหัน
ท่านครับ ผมจับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนครับเข้าใจว่ามันน่าจะเข้ามาสอดแนม
ดูเลยสิว่ามันเป็นใคร แก โลกมันช่างกลมอะไรแบบนี้วะ
โอ้ยโลกมันกลมนานแล้วครับท่าน
โอ้โห มึงสัมบัติสำนวนดีใช่ไหม ฉันจะจัดแกให้อย่างสาสม ฉันจะเชือดไอ้จ้อนแกโยนลงไปในบ่อจระเข้ ฉันจะให้ไอ้เข้กินไอ้จ้อนแกต่อหน้าต่อตา
โอ้ยท่านผมไม่รู้ว่าท่านใหญ่ที่นี่ เออวันนั้นผมขอโทษนะครับที่ผมทำผิดไปนะนะ เออแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าจะตัดไอ้จ้อนผมเนี่ย ต้องจระเข้หลายตัวหน่อยนะครับเพราะว่ามันกินไม่หมดหรอกครับ
ถ้าอย่างนั้น ผมขออนุญาตนะครับ
เชิญตามสบาย
โอ้ย ท่านจะให้ผมนั่งทับระเบิดใช่ไหมครับ
เฮ้ยมันง่ายไป ฉันจะให้แกคาบมันไว้ อ้าปาก
ผมปากเหม็นครับ
อ้าปาก
พอดีฟันผมไม่สวยครับท่าน
มันสำนวนเยอะนะ
อ๋อ
เอามันไปละ เดี๋ยวฉันจะไปรายงานท่านนายพล
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ ไอ้ตี โอ้
หวังว่าผู้กองเมธาจะมีสุขภาพเหงือกและฟันที่ดีนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย บึนแน่
ช่างเถอะ ไอ้เมคามันเอาตัวรอดได้ มันเคยทำกับผมหนักกว่านี้อีก
และที่มันบอกว่า จะเชือดไอ้จอนผู้กองเนี่ย
น่าจะจริง
แล้วคุณจะเอาไงต่อคะ
คุณไปเตรียมรถให้พร้อม นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ค่ะ
ไมเคิลน่ะเหรอ มีของกลางยาเสพติดที่ถูกปล้นไป
เขาว่าอย่างนั้นนะลูก แล้วไม่หนำซ้ำมันยังส่งคนมาแทรกซึมในเขตของเราอีก
ท่านพ่อไม่ต้องห่วง ลูกจะช่วยอีกแรง
ดี
ขออนุญาตครับ ผมว่าท่านต้องไปดูนี่ครับ